สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นกับบรรยากาศการสรุปตลาดหุ้นภาคเย็นพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับในวันนี้วันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่กับผมมดิษฐ์ประทุมตะครับย้อนภาพกลับไปดูในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยังคงเห็นสัญญาณการขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนไม่ว่าจะเป็นแนวต้านจิตวิทยาที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดหรือแม้แต่แนวต้านสำคัญที่พยายามจะผ่านจากระดับ หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นสัญญาณการขึ้นไปทดสอบแล้วนะครับแต่ว่ายังคงไม่ผ่านแล้วก็เป็นการปรับย่อลงมาของระดับดัชนีโดยเฉพาะแรงเทขายทำกำไรที่ผ่านมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับพอก้าวเข้าสู่สัปดาห์นี้ครับภาพที่เห็นหลังจากที่ปิดทำการไปในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้เปิดวันจันทร์วันแรกยังคงเห็นสัญญาณการพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนและพยายามจะผ่านจากระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดไปให้ได้นะครับแม้ว่าวันนี้จะขึ้นไปทำจุดสูงสุดในระหว่างวันประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามจุดแปดเก้า จุดหรือบวกขึ้นประมาณ หกจุดถึงสาม จุดในช่วงเช้าก็ตามแต่ว่าภาพที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงบรรยากาศท้ายตลาดนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเริ่มเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็เป็นการปรับตัวลดระดับของระดับดัชนีนะครับลงมาค่อนข้างแรงและก็เร็วพอสมควรตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดเซ็นเด็กไทยตอนนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นจะเห็นว่าลักษณะของการปรับย่อค่อนข้างจะดิ่งลงไปค่อนข้างแรงพอสมควรครับตอนนี้บรรยากาศใกล้ปิดตลาดปรับดิ่งลดลงไปถึง ยี่สิบสี่จุดสองเจ็ด จุดนะครับสำหรับการทำจุดต่ำสุดในวันนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่เก้า จุดในขณะที่ระดับดัชนีในตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับตอนนี้ล่าสุดปรับลดลงมาประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบสามจุดแปดสี่ จุดลงมาค่อนข้างแรงพอสมควรครับหลุดลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้าสอง จุดนะครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายครับเริ่มกลับมาหนาแน่นเฉียด หกหมื่น ล้านอีกครั้งอยู่ที่ระดับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกสิบสอง ล้านบาทครับส่วนทิศทางที่ตลาดหุ้นเป็นลักษณะของการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงแบบนี้นะครับไปดูห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดวันนี้ยังคงเป็นภาพลักษณะคล้ายๆกันนะครับโดยเฉพาะตัวแรกอย่าง True วันนี้เริ่มเห็นสัญญาณการปรับลดลงมาลงมา สามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สี่สิบ สตางค์นะครับล่าสุดหน้ากระดานอยู่ที่ สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ครับส่วน อาร์ เอส นะครับหลังจากที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ขึ้นมาค่อนข้างแรงพอสมควรปิดที่ประมาณ สิบเจ็ด บาทนิดๆนะครับวันนี้เปิดตลาดขึ้นมาในภาคเช้าราคาดีดขึ้นไปทำจุดสูงสุดเกือบประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับวันนี้ขึ้นไปสูงสุด ยี่สิบเอ็ด บาท สี่สิบ สตางค์หลังจากนั้นเริ่มเห็นสัญญาณการปรับลดลงในช่วงประมาณภาคบ่ายนะครับราคาล่าสุดตอนนี้ปรับลดลงมาแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาหน้ากระดานอยู่ที่ สิบหก บาท สิบ สตางค์ครับส่วน Advance ครับราคาเป็นการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงในระหว่างวันวันนี้ยังคงเห็นสัญญาณราคาหน้ากระดานตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด บาทครับส่วนสวัสดิ์พาวเวอร์นะครับราคาหน้ากระดานล่าสุดวันนี้บวกขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบ สตางค์และ เค แบงก์ วันนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับลดลงลดลงมาประมาณ สี่ บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด สองร้อยสามสิบแปด บาทการปรับลดลงในช่วงท้ายตลาดไปในทิศทางเดียวกับภาพของการปรับลดลงของ เซ็ต Index ครับ ไปดูมุมมองของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างครับสำหรับบ้านเราปรับลดลงแรงในช่วงบรรยากาศท้ายตลาดแบบนี้ส่วนสัญญาณภาพของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียบางตลาดยังคงปรับบวกแล้วก็การปรับบวกเพิ่มขึ้นยังคงเป็นลักษณะของกรอบแคบๆอยู่นะครับนิกเกอิวันนี้ปรับบวกขึ้นมา สิบห้า จุดนะครับหลังจากที่ในระหว่างวันสามารถทำดัชนีขึ้นไปแตะสูงสุดเกินระดับ หนึ่งหมื่นแปดพัน จุดได้นะครับทำให้บรรยากาศการปิดตลาดวันนี้แม้ว่าจะไม่ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน จุดก็ตามแต่ยังคงเป็นการส่งสัญญาณบวกนะครับจากภาพรวมของการที่ดูภาพรวมของตลาดของสหรัฐนะครับที่ยังได้แรงหนุนจากตัวเลขของการจ้างงานที่แข็งแกร่งนะครับแต่ว่ายังมีปัจจัยลบอีกหนึ่งปัจจัยนั่นคือเรื่องของ จี ดี พี ของญี่ปุ่นที่ยังคงส่งสัญญาณอ่อนแอนะครับวันนี้ส่งผลให้นิกเกอิบวกขึ้นมา สิบห้า จุด สเตทไทม์ลงมา สิบห้า จุดครับฮั่งเส็งฮ่องกงบวกขึ้นมา สี่สิบห้า จุดไต้หวันปรับลดลงมา สิบเก้า จุดจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียปรับลดลง สี่สิบแปด จุดครับตลาดหุ้นมาเลเซียวันนี้ลงมา สี่ จุดและตลาดหุ้นโซลวันนี้ปรับลดลง เจ็ด จุดครับ จะเห็นภาพตลาดหุ้นในบ้านเราแกว่งตัวปรับลดลงค่อนข้างแรงนะครับส่วนในตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียยังคงเป็นลักษณะการขึ้นลงอย่างกรอบแคบๆอยู่แต่ว่าปัจจัยที่การปรับลดลงในครั้งนี้หลายคนที่เป็นนักลงทุนในช่วงนี้อาจจะต้องกังวลพอสมควรเดี๋ยวไปดูมุมมองพร้อมกันว่าหลังจากนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงบ้างนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ ดูจากการปรับลดลงในครั้งนี้ลงมาค่อนข้างแรงพอสมควร ยี่สิบสี่ จุดอันนี้ประเมินมุมมองยังไงบ้างครับคุณวิกิตครับ
ก็คงจะเป็นในลักษณะของ panic sell นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวดัชนีเองเนี่ยถ้ามองจากสัญญาณทางเทคนิคนะครับก็คือเป็นลักษณะของการทดสอบบริเวณ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย มานานหลายรอบแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปปิดให้เหนือ หนึ่งพันหกร้อย ได้นะครับมันก็อาจจะมีสัญญาณของการเกิด divergence ในทางเทคนิคนะครับพูดง่ายๆคือการ
ครับ
เกิดสัญญาณขายเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีภาพของ panic sell ที่เกิดขึ้นผมคิดว่าในส่วนของตัวการปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้มีสาเหตุอะไรใหม่นะครับแล้วก็เป็นในลักษณะของการขายแบบ panic นะครับคงจะลงมาไม่นานแล้วก็ไม่น่าจะลึกก็คิดว่าในส่วนของตัวแนวรับนะครับก็น่าจะอยู่ในโซนบริเวณ หนึ่งพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับหรือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดในวันพรุ่งนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ในโซนแนวรับตรงนั้นเนี่ยเราจะมีโอกาสในเรื่องของการ rebound ได้นะครับแต่ก็อาจจะยังไปได้ไม่ไกลนะครับจนกว่าจะเกิดสัญญาณในเรื่องของการซื้อรอบใหม่นะครับแต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการลงมาในลักษณะ panic sell แบบนี้นะครับโดยที่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรใหม่อย่างมีนัยยะก็คิดว่าตลาดจะลงไม่นานลงไม่ลึกครับแล้วเวลาดีดกลับเนี่ยจะขึ้นไปได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่กลุ่มที่นำตลาดเนี่ยจะยังไม่ใช่กลุ่มพลังงานปิโตรน้ำมันนะครับแต่จะกลายเป็นในเรื่องของกลุ่มที่อาจจะมีการ rotate เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับลักษณะของการ rotation เล่นกันมาก่อนหน้าก็คือหนึ่งเล่นในตัวของปตท.นะครับแล้วก็มาเล่นกลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็ผมคิดว่ารอบนี้น่าจะเป็นกลุ่มสื่อสารนะครับที่น่าจะขึ้นได้ดีกว่าดัชนีก็แนะนำในเรื่องของการลงมาแล้วก็รับซื้อไปละกันนะครับเพราะว่าประเมินในเรื่องของการปรับตัวลงมาโดยไม่ได้มีเหตุปัจจัยอะไรใหม่นะครับที่ซ่อนอยู่ก็คิดว่าลงไม่นานนะครับและจะเด้งกลับเร็วก็แนะนำในเรื่องของการซื้อในกลุ่มสื่อสารเข้ามาละกันในรอบนี้นะครับ
สำหรับคนที่ลงทุนในระยะยาวช่วงนี้สามารถทยอยสะสมได้โดยเฉพาะในกลุ่มสื่อสารเลยนะครับ
ครับก็คิดว่าในกลุ่มนี้เองเนี่ยมันจะเป็นหุ้นที่มีปันผลสูงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Advance นะครับ InTouch นะครับมันก็จะเป็นหุ้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการจ่ายเงินปันผลค่อนข้างสูงแล้วก็ถือหุ้นไม่นานนะครับก็จะประกาศ
ครับ
งบของของของปีนี้นะครับในช่วงประมาณกุมภาแล้วหลังจากนั้นก็จะประกาศปันผลตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือหุ้นไม่นานก็ได้ปันผลก็น่าจะเป็นหุ้นที่น่าจะขึ้นได้ดีกว่าตลาดนะครับในรอบหน้าอันนี้ก็แนะนำในเรื่องของการสะสมกลุ่มสื่อสารเอาไว้ละกันนะครับ
ครับ ครับหลังจากนี้การปรับลดลงที่ค่อนข้างแรงแบบนี้ยังคงต้องจับตาส่วนของนักลงทุนสถาบันบ้างไหมครับเพราะว่าค่อนข้างถือครองเยอะพอสมควรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในฝั่งของตัวสถาบันเองผมว่าเขาก็คงไม่ได้มีในเรื่องของตัวแรงขายออกมามากนักนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยจริงๆก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าในส่วนของตัวพวก
ครับ
แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยยังไม่ค่อยมีแรงซื้อเข้ามาเยอะ
ครับ
นะครับถ้าดูจากผลสำรวจส่วนใหญ่หลายคนก็คาดหวังกันนะครับว่าในช่วงปลายปีน่าจะมีแรงซื้อเข้ามาเพิ่มขึ้นก็ตรงนี้เองผมว่าในเชิงจิตวิทยาเองก็น่าจะยังเป็นบวกอยู่นะครับกับในเรื่องของภาพรวมการลงทุนอันนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของตัวฝั่งนักลงทุนสถาบันในประเทศทีนี้ถ้าถามว่าคนที่น่าจะกดตลาดลงมาในวันนี้น่าจะเป็นฝั่งของตัวนักลงทุนต่างประเทศมากกว่า
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูในแรงขายออกมาเนี่ยจะเป็นหุ้นใหญ่ๆในกลุ่มพลังงานนะครับแล้วก็กลุ่มอื่นก็โดนไปด้วยนะครับอย่างในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างซึ่งถ้ามองในกลุ่มพลังงานเนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของเอ่อหุ้นหุ้นที่ชัดเจนนะฮะที่ลิงก์กับน้ำมันเพราะว่ามอร์แกนสแตนเล่เองก็
ครับ ครับ
เพิ่งนะครับจะมีการ downgrade ในเรื่องของตัวสมมติฐานราคาน้ำมันดิบลงอย่างล่าสุดเนี่ยในตัวของเบรนท์ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยก็น่าจะอยู่สักประมาณหกสิบเจ็ดเหรียญนะครับแล้วก็ไตรมาสที่สองจะอ่อนตัวลงมาได้อีกอาจจะอยู่ในกรอบประมาณสักห้าสิบเจ็ดเหรียญเพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยก็เป็นขาลงนะครับก่อนที่จะไปฟื้นตัวในครึ่งหลังของปีหน้าผมคิดว่าในฝั่งของมอร์แกนเองเนี่ยก็คงจะเป็นน้ำหนักของการปรับลดนะครับการลงทุนในส่วนของกลุ่มพลังงานแล้วก็หุ้นที่เชื่อมโยงกันลงมาอันนี้ก็จะเป็นในมุมมองเชิงลบของฝรั่งนะครับ
ครับ ครับ คุณวิกิตครับถ้าจะประเมินแบบนี้ลักษณะของการปรับตัวลดลงแต่ว่ากลุ่มสถาบันน่าจะไม่ได้เป็นกลุ่มที่ขายแล้วก็ดูในเรื่องของ แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ ที่ยังซื้อน้อยอันนี้พอจะเหลือให้ลุ้นได้ในช่วงที่เหลือของปีที่หากว่าสถาบันกลับมาซื้อจะทำให้ดัชนีสามารถดีดตัวกลับขึ้นไปอีกได้ไหมครับ
คือถ้าฝรั่งโทษทีถ้าสถาบันกลับมาซื้อนะครับมันก็ทำให้ดัชนีดีดตัวได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าเป็นการซื้อหุ้นในตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ถ้าถ้าถามในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมว่าในฝั่งของตัวพวกเม็ดเงินที่ทุกคนมองกันไม่ว่าจะเป็น แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ที่มองว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาอย่างเยอะในปลายปีจริงๆมันเป็นในเรื่องของการบริหารนะครับจัดการเรื่องของ
ครับ
cash management ของทางกองทุนมากกว่าจริงๆกองทุนเนี่ยไม่คงจะมีการสำรองเงินเอาไว้ส่วนหนึ่งในการเข้าซื้อสะสมเอาไว้อยู่แล้วเพราะรู้ว่าเม็ดเงินเฉลี่ยที่จะเข้ามาในแต่ละปีอยู่ที่เท่าไหร่และเช่นเดียวกันนะครับเวลาต้นปีทุกคนก็จะมองว่าเดี๋ยว
ครับ
แอล ที เอฟ ขายซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยผมว่ากองทุนน่าจะมีการบริหารการจัดการเงินสดเอาไว้ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
คงไม่ใช่ว่าถึงเวลาต้นปีปุ๊บคนมาไถ่ถอนหน่วยแล้วก็ค่อยมาขาย
ครับ
นะครับตรงนี้เองผมอยากให้มองเรื่องของความเป็นจริงนะครับแต่ถ้าจะมองกันในเชิงจิตวิทยาแน่นอนครับทุกคนเชื่อว่าปลายปีนะครับจะมีแรงซื้อพวกกองทุนรวมแล้วก็ต้นปีจะมีแรงขายมันอาจจะส่งผลต่อในเรื่องของ execute ในการซื้อหรือขายของตลาดในแต่ละรอบนะครับ
ครับขอประเมินในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นทีวีดิจิตอลนิดหนึ่งครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นมาค่อนข้างแรงแต่วันนี้ดูเหมือนว่าจะปรับลดลงตามตลาดเลยครับ
อืมครับ อ๋อเป็นเรื่องปกติเพราะว่าหุ้นพวกนี้ขึ้นมาแรงนะครับเวลาตลาดเซลงมาหรือว่าโดนขายเนี่ยมักจะโดนขายเป็นกลุ่มแรกอยู่แล้วครับเพราะว่าคนที่เล่นกันมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีกำไรต้นทุนต่ำนะครับก็พร้อมจะขายได้ทุกราคา
ครับ ครับ
ครับก็ไม่มีอะไรครับเป็นลักษณะของการ
ชนะ
take profit ปกติ
ครับและถ้าเทียบกับในกลุ่มสื่อสารที่เป็นตัวขนาดใหญ่วันนี้ดูอย่าง True ก็เห็นสัญญาณการปรับลดลงการปรับลดลงของ True วันนี้ถือว่าจะเป็น Panic Sell ลงมาด้วยไหมครับ
คือจริงๆเนี่ยทูยังลงไม่เยอะนะครับยังดูแล้วเนี่ยน้อยกว่ากลุ่มอื่นด้วยซ้ำแต่ก็เอาเอาเป็นว่าในกลุ่มเนี่ยนะครับถ้าจะเลือกเล่นผมจะเลือกสื่อสารที่มีปันผลสูงดีกว่านะครับ
ครับ ครับ และถ้าเทียบกับกลุ่มแบงก์มั่งล่ะครับในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้สัญญาณก็ปรับลดลง
ถ้าเป็น ถ้าเป็นในกลุ่มธนาคารมันอย่างที่เรียนในตอนต้นว่ามันเป็นการ rotation นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มแบงก์นี่จบไปแล้วรอบหนึ่งตอนนี้น่าจะหมุนเข้ากลุ่มสื่อสารก่อนนะครับแล้วให้แบงก์พักตัวแล้วเดี๋ยวค่อยหมุนกลับมาเล่นแบงก์ใหม่อีกทีนึงแบงค์ที่มีปันผลสูงเพราะว่าจ่ายปันผลปีละครั้งนะครับก็แนะนำเป็นตัวกรุงไทยละกันนะครับ
ครับ เค ที บี นะครับ
ครับผม
ครับและภาพระยะยาวหลังจากนี้ยังคงประเมินว่ายังคงเป็นกรอบขาขึ้นอยู่ไหมครับ
ก็ถ้ามองกันในเรื่องของตัวแนวรับถ้ายังไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ แถวนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะยังไม่ได้เป็นในลักษณะของการจบรอบนะครับก็
ครับ
อาจจะมีในเรื่องของตัวดีดตัวหรือว่า rebound ใน short term นะครับแต่ว่าในช่วงนี้ไปจนถึงปลายปีเนี่ยโอกาสที่จะทะลุ หนึ่งพันหกร้อย ไปได้ไกลนี่ก็ยังมองว่าน่าจะมีจำกัดอยู่ครับอย่างที่เคยเรียนว่าต่อให้ทะลุ หนึ่งพันหกร้อย ได้เนี่ยแนวต้านก็น่าจะเห็นแถวหนึ่งหกหนึ่งห้า นะครับแล้วก็กรณีที่เป็น best case ก็อยู่แค่หนึ่งหกสามศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองกันเนี่ยจากบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปเนี่ย upside มันไม่เยอะเมื่อเทียบ risk to reward นะครับเวลาที่มันไม่ผ่านเนี่ยจึงต้องถูก
ครับ
take ลงมาอยู่ในระดับที่เอ่อ risk ต่ำนะครับแล้ว reward เพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่าหุ้นถึงจะน่าสนใจเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเพียงแค่การปรับฐานปกตินะครับและอย่างที่เรียนครับว่าให้เกาะแนวรับเอาไว้ถ้ายังไม่หลุดหนึ่งหกเอ่อหนึ่งห้าหกศูนย์แถวนั้นเนี่ยแนวโน้มใหญ่ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ยังคงถือได้ไม่ต้องลดน้ำหนักการลงทุนนะครับ
ก็ดูแนวรับตรงนั้นเป็นหลักแล้วกันครับถ้ามันมี
ได้ครับ
panic ที่ต่ำกว่านั้นต้องระวังครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณวิกิตครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มุมมองคุณวิกิตบอกไว้นะครับในช่วงนี้เป็นลักษณะของ Panic Sell นะครับของการปรับลดลงของระดับดัชนีวันนี้ที่ลงมาค่อนข้างแรงมากกว่า ยี่สิบ จุดนะครับเฉียดเฉียดเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับการลงระดับดัชนีของเซ็ตวันนี้นะครับฉะนั้นการลงแบบ Panic ในช่วงนี้นะครับยังคงมองว่าน่าจะเป็นจังหวะสามารถทยอยสะสมซื้อได้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มสื่อสารที่ยังคงมีปันผลค่อนข้างสูงแนะนำในกลุ่มสื่อสารที่ยังคงสามารถทยอยซื้อสะสมได้ในช่วงที่เซ็ตอ่อนตัวในช่วงนี้รวมไปถึงราคาของตัวหุ้นปรับตัวลดลงนะครับมองมุมมองไว้ยังคงเป็นตัวของ Advance นะครับแล้วก็ InTouch ที่น่าสนใจส่วนของบรรยากาศของกลุ่มแบงค์น่าจะเป็นลักษณะของการหมดรอบกับการเล่น rotation หรือเล่นเปลี่ยนกลุ่มไปเรื่อยๆช่วงนี้กลุ่มแบงค์อาจจะต้องพักในเรื่องของการเข้ามาเล่นสักระยะหนึ่งนะครับรอสัญญาณการกลับมาของในกลุ่มแบงก์ก่อนส่วนถ้าดูจากลักษณะในช่วงของระดับดัชนีในช่วงนี้ต้องระมัดระวังพอสมควรถ้าหากว่าเป็นลักษณะของ panic sell การปรับลดลงระดับดัชนีแนวรับไม่ควรที่จะหลุดระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็จะยังคงเป็นลักษณะกรอบในช่วงนี้อาจจะเห็นการ rebound ได้แต่ว่าอาจจะไม่กลับขึ้นไปเร็วมากนะและก็ช่วงสัญญาณการ rebound ในช่วงนี้ยังคงต้องรอดูในเรื่องของจังหวะการกลับตัวของตลาดหุ้นไทยในลักษณะที่ยังคงเห็นการขายออกมาในช่วงที่ panic sell แบบนี้ครับ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองครับ